สนับสนุนโดย For Care Balance เครื่องดื่มน้ำจมูกข้าว และน้ำข้าวกล้องออร์แกนิก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระธีรพัฒน์พร้อมด้วยทีมงานนาว 26 เราต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้ ในเชิงของข่าวเศรษฐกิจการเงินแล้วก็การลงทุนเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องหวือหวามาก เหตุผลเขาว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสำคัญของการโยกย้ายข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจนะครับนั้นก็ต้อง ไม่เป็นอันทำงานกันนะตอนนี้ วิ่งกันอุตลุดนะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีข่าวน้อย ก็อย่าไปแปลกใจนะก็คงจะต้องรอนั่นแหละตั้งแต่สัปดาห์หน้าไปนะจะดีขึ้นตามลำดับแต่ตอนนี้วิ่งกันอุตลุด แต่ในระหว่างที่ การเมืองเป็นแบบนี้ ในทางเศรษฐกิจที่ ทุกคนเอาใจใส่น้อยไปหน่อยเนี่ยนะครับ มีความน่าวิตกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดหุ้น ผมคิดว่าขณะนี้นักลงทุน ในตลาดหุ้นเนี่ยกระเจิงกันหมดแล้ว นะ ผมไม่รู้ว่าลงเป็นวันที่ไม่รู้ว่าดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ ถึงมันจะลงน้อยแค่8จุดเนี่ย มูลค่าการซื้อขายน้อย 33,000 ล้านซึ่งวันนี้ต้องมีหุ้นใหม่เข้ามาด้วยนะถ้าหักทอนแล้วเนี่ยผมว่าไม่ถึง 25,000 ล้าน ตัวนี้มันบอกอะไร มันบอกความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ย แย่มาก วันนี้ทางสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเขาทำดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนประจำเดือนสิงหาคม สะท้อนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน3เดือนในอนาคต อยู่ที่ระดับเท่าไหร่รู้ไหมครับ 52.27 จุด แต่ที่สำคัญท่านดูทางขวากับทางซ้ายนะครับ ทางขวานั่นคือเดือนกรกฎาคมเนี่ยปีนี้ 98.28 จุด สิงหาเหลือ 57.27 จุด ลงมาถึง 41% ตลาดซบเซา ต่อเนื่องดีไม่ดีถึงสิ้นปีเลย เศรษฐกิจซบเซา นโยบายเศรษฐกิจการผลักดันของรัฐ ยังไม่เข้ามา แม้ว่าจะมีหุ้นที่น่าสนใจคือหมวดรับเหมาก่อสร้างเพราะโครงการของรัฐมันจะเกิดขึ้นแต่ราคาหุ้นกลุ่มนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้ว ส่วนหุ้นที่ไม่ควรเล่นเลยนี่นะก็คือหุ้นในกลุ่มเหล็กเพราะว่าจีนซบเซาเนี่ยจีนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล็กเป็นสำคัญเลย อันนี้คือเรื่องของความไม่เชื่อมั่นของผู้ลงทุน แต่ในเวลาเดียวกันในแง่ของผู้ออม ก็ประสาทรับประทานอยู่เหมือนกัน วันพรุ่งนี้ครับ จะเป็นวันที่การคุ้มครองเงินฝากสำหรับผู้ฝากเงินในสถาบันการเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลอยู่เนี่ยทั้งประมาณ 20 กว่าแห่ง เป็นแบงก์พาณิชย์เป็นบริษัทเครดิตฟองเซียเป็นบริษัทเงินทุนเป็นสาขาของธนาคาร ต่างประเทศที่มีสำนักงานในประเทศไทยเนี่ย จากเดิมสูงสุดที่จะคุ้มครองถ้าล้มถ้าเจ๊งจ่ายคืนให้เงินต้น50 ล้านบาทตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะเหลือ25 ล้านบาทแต่ต้องบอกคุณ ผู้ชมตามตรงนะครับว่า ความสนใจมันอยู่ที่ปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ ปีหน้าเนี่ยมันจะเหลือการคุ้มครองเหลือ1 ล้านบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดคุ้มครอง25 ล้านบาทไม่เกิน25 ล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่า คนฝากเงินที่มีเงินเกิน25 ล้านบาทในบัญชี ในขณะนี้เนี่ย มีแค่ 0.06% ของยอดบัญชีทั้งหมดประมาณ 60-70 ล้านบัญชีนั้น นิดเดียว แต่ถ้าเกิดมันลดลงมาเหลือ1 ล้านอันนี้อาจจะฐานใหญ่ งั้นระหว่างนี้ผมไม่ห่วงแต่ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึง11 สิงหา 2559 ซึ่งจะลดวงเงินเหลือ1 ล้านบาทเนี่ยทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับประชาชนตลอดต่อเนื่องไม่อย่างนั้นจะทำให้ผู้ออมเงินประสาทเสีย ถึงแม้มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่มันจะประสาทเสียนะครับ เพราะว่าขณะนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูโปรไฟล์ของธนาคารพาณิชย์เนี่ย หนึ่ง กำไรไม่เพิ่มขึ้น สอง คุณภาพสินเชื่อแย่ลง ทำให้เกิดเรื่องที่สามก็คือว่า ความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้เนี่ยลดลงกลายเป็นก่อให้เกิดหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPL Non Performing Loan เนี่ยเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐนะครับอย่างล่าสุดวันนี้ทางธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้า Exim Bank เขาแจ้งผลประกอบการครึ่งแรกของปี 2558 นะ ปรากฏว่ามีกำไรสุทธิโอเคที่จริงกำไรสุทธิก็ไม่เลวนะครับ779 ล้านยอดสินเชื่อคงค้างประมาณ 70,000 ล้านบาทแต่ที่น่าสนใจคือตัวล่างครับ ยอด NPL ของเขาเนี่ยลดลงไม่ใช่เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 7% ต้องถามว่าระดับ 7% เนี่ยเยอะไหมเยอะครับเพราะ ธนาคารพาณิชย์ในขณะนี้เนี่ย ทั่วๆไปเนี่ย ไม่เกิน 3% คราวนี้มันต้องเกือบ 7% เนี่ยสันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่า SME ที่ส่งออกมีปัญหาตอนนี้ธนาคารต้องไปดูแล้วว่าจะแก้ไขช่วยเหลือเขายังไง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการดำเนินการของกระทรวงพาณิชย์ เรื่องขายข้าวนะครับแต่ตัวเลขนี้มันจะพูดกันซ้ำไปซ้ำมาทางท่านรัฐมนตรีฉัตรชัยท่านไปจีน ช่วงเนี่ยเสาร์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปทำข้อสรุปตกลงว่าจะค้าขายแบบ G2G government to government กับรัฐบาลจีนเนี่ย ไปลงรายละเอียดแล้วจะขายข้าวประมาณ1ล้านตัน จะส่งมอบไม่ใช่ทีเดียวล้านตันนะครับส่งมอบเดือนธันวาคมเนี่ยจะเริ่มส่งมอบไปเรื่อยๆนะตกลงกันล้านตันแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวเลขเก่าตัวเลขใหม่นะแต่ราคาเนี่ยเป็นราคาตลาดซึ่งก็คงเป็นราคาปกติ ส่วนจะอาจจะมีประเทศอื่นมาซื้อข้าวจากไทยเพิ่มเพราะขณะนี้อินเดียไม่ส่งออกข้าวแล้วพม่าคิดว่าไม่ส่งออกข้าวแล้วเวียดนามก็คงส่งออกได้ไม่เยอะของเราอาจจะพอมีจังหวะในปีนี้แหละเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการประมูลซื้อข้าวของกระทรวงพาณิชย์ที่จะออกมาขาย600,000 กว่าล้าน668,000 ตันวันพรุ่งนี้มะรืนเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะขายได้แต่ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่เข้ามาประมูลกันว่าจะเอาแบบไหนยังไง สุดท้าย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรแต่ที่จริงต้องบอกนิดนึงนะว่ารัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยประมูลข้าวไป8ครั้ง ขายข้าวไปได้ประมาณสักเกือบ4ล้านตัน3,880,000 ตันได้เงินมาประมาณสัก40,000 ล้าน 40,000 ล้านบาทแต่ไม่ต้องพูดเรื่องกำไรขาดทุนนะครับ ขาดทุนวินาศสันตโล สุดท้ายนี่เรื่องนี่ต้องชมนะ สำนักงานสลากกินแบ่งในยุคนี้ หรือจะต้องชมรัฐบาลเนี่ย ตั้งแต่ผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เคยขายต่ำกว่า ไม่เคยขายตามราคาหน้าสลากเลย สมัยก่อนนี่80 บาทขาย120นี่ งวดนี้ที่จะถึงเนี่ย ไปซื้อก็ยัง80 บาท แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้เนี่ยราคาจากไอ้ยี่ปัวเนี่ยมันขยับขึ้นละ ตอนแรกเนี่ย71 72ตอนนี้ มาลำบากแล้วมันอาจจะต่อไปอาจจะเกิน80 บาทได้นะอาจจะมีแต่ว่าเขากลัวทหารเขากลัวตำรวจจะไปจับแหละพ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าเลยนะแต่ว่ากำไรเขาน้อยมากนั้นถ้าเกิดจะทำให้มันยั่งยืนเนี่ย สลากที่พิมพ์ทั้งหมด70 ล้านฉบับเนี่ย มันจะครบอายุหมดแล้วที่มีสัญญามีสัญญาให้สัมปทานให้เขาไปซื้อเป็นโควต้าโควเตอร์มันจบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูว่าจะดำเนินการยังไง ทางสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยก็มีวิธี5วิธีอันที่หนึ่งก็คือว่าจะจัดสรรให้ผู้ค้ารายย่อย5เล่มคนละ5เล่ม5เล่มก็500แบบ500ฉบับให้ได้มากที่สุดอันที่2รายย่อย10เล่มไอ้5เล่มกับ10เล่มนี่ต่างผู้ค้ารายย่อยเขาบอกว่าถ้าเขาได้10เล่มเนี่ยคุ้มทุนที่เขาจะขายในราคา80 บาทโดยมีส่วนลดอย่างที่ทำอยู่ในปัจจุบันแต่ถ้าเกิด5เล่มนี่ไม่พออีกงานนึงคือจัดสรรตามกำลังผู้ค้าเลยใครอยากจะมาซื้อเท่าไหร่ก็มาซื้อ สุดท้ายคือจำกัดจำนวนไม่เกิน50เล่มนะเพราะว่ารายย่อยมีกำลังซื้อสูงสุดไม่เกิน50เล่มอันนี้เขาจะจัดสรรยังไงก็คอยดูกันเนี่ยจะมาเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นปึกๆแบบนี้แหละนะ อีกอันหนึ่งก็อาจจะมีการขายสลากออนไลน์อันนี้อีกเรื่องหนึ่งอาจจะสลากออนไลน์นี่ไปอีกแบบหนึ่งอันนี้คือแนวทางที่เขาจะทำแต่จะทำอย่างไงเมื่อไหร่อย่างไงเนี่ยนะเดี๋ยวดูว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งเขาจะว่าไง ส่วนช่วงหน้า วันนี้สำหรับท่านที่ติดตามข่าวในหนังสือพิมพ์อาจจะมีความปริวิตก เพราะว่ามันมีการสัมมนาของกระทรวงการคลังเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา projection คาดหมาย ต่อไปในอนาคตว่า หนี้สาธารณะ เทียบกับ GDP ใน 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะทะลุเพดาน 60% ของ GDP ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี แม้ว่ายังมีเวลาก็จริงเนี่ยแต่หลายท่านก็เกิดความกังวล เพื่อคลายความกังวลของท่าน วันนี้ผมจะถือโอกาส เล่าเรื่องหนี้สาธารณะในแบบที่เป็นความรู้แล้วก็ความเข้าใจเพื่อจะได้ติดตามข่าวด้วยความ เข้าใจมันไม่ต้องประสาทเสียรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องหนี้สาธารณะเนี่ยมันจะต้องไปโยงใยกับเรื่องของนโยบายการคลัง แล้วการโยงใยกับเรื่องของนโยบายการคลังเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าสถานะของประเทศไทยในทางเศรษฐกิจในเชิงที่เราดูเป็นวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยมันไปแบบไหนยังไง สำหรับท่านที่ไม่เคยดูก็จะผมก็จะฉายภาพให้ดูว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไปเป็นตับของมันเนี่ยนะเริ่มต้นจาก ฟื้นตัวเต็มที่ขาลงลงเต็มที่ฟักตัวก่อนขึ้นรอบใหม่เนี่ย โปรไฟล์ของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะท่านลองดูให้ชัดๆก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าการจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมี component ของมันว่ามันมีมาจากไหนยังไงเขาก็เรียกว่า4เครื่องยนต์เนี่ยท่านก็ลองดูเป็นผ่านๆแล้วใน4เครื่องยนต์ที่ว่านี่นะครับหน่วยอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้นะ มันก็มีสัดส่วนไม่เท่ากัน นะเวลาเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะกระตุ้นทางส่วนไหนด้วย เพราะว่าสัดส่วนมันไม่เท่ากันไอ้ส่วนที่ก้อนใหญ่สุดทำยากที่สุดก็คือว่าทำยังไงให้คนมีรายได้มาจับจ่ายใช้สอยส่วนในเรื่องการลงทุนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกถ้ามันมีกำไรเอกชนลงทุนอยู่แล้วการจับจ่ายใช้สอยของรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดว่ามันมีงบประมาณรายจ่ายเลยจัดได้ คราวนี้ในขณะนี้เนี่ยส่งออกก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเราก็รู้ว่ามันมีจุดเดียวที่จะดูก็คือเรื่องนโยบายการคลัง มันเป็นความเชื่อมโยง ผมพาท่านมาตรงนี้เพื่อจะบอกว่าในนโยบายการคลัง4ตัวเนี่ย ภาษี งบประมาณ หนี้สาธารณะรัฐวิสาหกิจเนี่ยที่จริงมันโยงใยกัน หนี้สาธารณะเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันไม่ใช่อะไรอะไรก็เป็นหนี้สาธารณะ แล้วการจะใช้หนี้สาธารณะเนี่ยมันจะไปโยงอย่างสำคัญเลยกับงบประมาณรายจ่าย นั้นเราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนเวลาเราพูดว่า public debt หรือว่าหนี้สาธารณะโดยนิยามของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ มันต้องเป็นหนี้ที่กระทรวงการคลังกับหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจกู้ หรือที่หนี้ที่กระทรวงการคลังค้ำแต่ไม่รวมหนี้ของรัฐวิสาหกิจทำธุรกิจให้กู้ยืมเห็นไหม ต้องนิยามให้ตรงกันก่อนเพราะฉะนั้นที่ไปพูดกันเอาหนี้แบงค์ชงแบงค์ชาติมารวมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเอาตามนี้ อันนี้เป็นกฎหมายเลย คราวนี้ในการที่จะหนี้สาธารณะมันจะเพิ่มเนี่ย มันจะโยงโดยตรงกับงบประมาณรายจ่ายเพราะเราไปดูว่าการจะก่อหนี้ในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยรวมทั้งการค้ำประกันเงินกู้เนี่ยมันจะมีขอบเขตของมันมันเขียนไว้ในกฎหมายเลยนี่ชัดเจนมาตรา 21 ในพระราชบัญญัติหนี้สาธารณะบอกเลยบอกว่าถ้าจะ กู้ในแต่ละปีเนี่ยไม่เกิน20%ของงบประมาณรายจ่ายสมมติงบประมาณรายจ่าย1 ล้านล้านบาทก็จะไปขาดดุลได้ไม่เกิน200,000 ล้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเกินเนี่ยเขาบอกว่าในงบประมาณรายจ่ายนั้นมีหนี้ชำระเงินต้นเท่าไหร่บวกเข้าไปได้อีก 80% ของหนี้ชำระคืนเงินต้น อันนี้คือโดยนิยามอันนี้เป็นกรอบการคลังซึ่งแข็งแกร่งมากเราไม่เคยหลุดกรอบนี้มาเลยตั้งแต่ออกพระราชบัญญัตินี้มันตั้งแต่ปี 2502 ส่วนถ้าเกิดค้ำประกันเนี่ยในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยรัฐวิสาหกิจอาจจะต้องให้รัฐกระทรวงการคลังค้ำอะไรเงี้ยไม่เกิน20%ถ้าเข้าใจตรงกันอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันง่ายแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะดูออกแล้วว่าเรื่องมันไปตรงไหนยังไงอันนี้ถ้าลองดูโปรไฟล์สักนิดหนึ่งสิครับว่า ประเทศไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สถานะของหนี้สาธารณะเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเทียบกับ GDP จึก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 เนี่ย41 45ร้อยละนะร้อยละ 41.7 45.45 ร้อยละ 45 47.8 อันนี้คือระดับของหนี้สาธารณะยอดคงค้างเมื่อเทียบกับ GDP ในเวลาเดียวกันมันก็ต้องไปดูด้วยประกอบด้วยว่าไอ้พวกเนี้ยที่มันไปต่ออะไรไปพวกนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันยังไงอ่ะดูอีกอันหนึ่งนี่ไปดูอันนี้ดูยอดคงค้าง ว่ายอดคงค้างเนี่ยมันเป็นเงินสักเท่าไหร่เนี่ยเทียบกับ GDP นี่ก็เทียบย้อนหลังนี่ยอดคงค้างข้างล่างเห็นไหมครับ 5.65 ล้านล้านบาทเนี่ยอันนี้ยอดคงค้าง จากปี 53 ขึ้นมาเป็น 5.565 ล้านล้านคราวนี้ลองไปดูเป็นลักษณะเทียบเคียงเอาล่าสุดเลย หนี้สาธารณะล่าสุดเมื่อเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยตัวเลขล่าสุดแล้ว โดยนิยามนะครับเป็นหนี้สาธารณะเนี่ยเป็นหนี้ของรัฐบาลที่กู้เนี่ย4,700,000 ล้านบาท หนี้รัฐวิสาหกิจ ที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนี่ไปกู้เงินแล้วถือเป็นหนี้สาธารณะด้วยอีก 1,46,000 ล้านบาท แล้วก็หนี้รัฐวิสาหกิจที่เป็นสถาบันการเงินแล้วกระทรวงการคลังเนี่ยไปค้ำประกันให้อีกประมาณ 500,000 ล้านบาทแล้วก็มีหน่วยงานอื่นเนี่ยนี่คือโปรไฟล์หนี้สาธารณะเป็นยอดคงค้างล่าสุด ลองเทียบเคียงดูลองไปดูที่มันเทียบเคียงกับ GDP เป็นยังไงผมมีตารางให้ท่านดูนี่ก็เป็นตารางที่ ใช้ดูประกอบนี่เราดูย้อนหลังเลยนี่ตั้งแต่ปี 45 ที่จริงเราเคยขึ้นไปต้องสูงสุดตอนปี 45 นั้น 56.91 นะแทบตายนะครับนี่ก็ปรับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆขณะนี้ล่าสุดเนี่ยประมาณสัก40เท่าไหร่เนี่ยล่าสุดตัวเลขของเดือนมิถุนายนเนี่ย 42.43 หรือไงถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะล่าสุด ตอนนี้ล่าสุดนะครับของหนี้เทียบกับ GDP ของเราล่าสุดเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ล่ะเขาทำเป็นตัวเลขประมาณสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์ 43% นะ ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเวลาท่านไปก่อนหนี้ท่านต้องใช้หนี้ การใช้หนี้เราใช้ในงบประมาณรายจ่ายเป็นใช้คืนเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยถ้าลองดูสัดส่วนครับ แต่ละปีงบประมาณรายจ่ายเนี่ยที่จะต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณรายจ่ายอย่างขนาดนี้ 7% เนี่ยปี58เนี่ยเรามีงบประมาณรายจ่ายประมาณสัก 2.2 2.3 ล้านบาท ภาระหนี้ต่องบประมาณนี่ต้องประมาณเท่าไหร่ แสนกว่าล้านนะครับ 120,000 130,000อาจจะถึง 140,000ถ้าเกิดผมคำนวณคร่าวๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราก่อหนี้เยอะ ในระยะอนาคตมันก็ต้องมีภาระหนี้จะต้องตามมาไล่จ่าย เราจะหยุดหนี้สาธารณะได้ต่อเมื่องบประมาณรายจ่ายไม่ขาดดุลซึ่งขณะนี้เราไม่เห็นท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านก็บอกว่ายังต้องดำเนินการนโยบายขาดดุลไปอีก5ปี นะแล้วจะทำให้หนี้สาธารณะในปี 64 เนี่ยขึ้นมาอยู่ระดับประมาณ 60% ถ้าเป็นไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจอัตราการขยายตัวต่ำแล้วก็โชคร้ายแบบนี้นะ คำถามคือมันเลวทรามแบบนั้นมันเลวร้ายแบบนั้น หรือเปล่าหนึ่งสองคือว่าบ้านอื่นเมืองอื่นก็เป็นยังไง เราไม่อยู่คนเดียวในโลกนี้ลองไปดูบ้านอื่นเมืองอื่นเขาด้วยก็ได้ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ พอเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วให้พักสักครู่ เข้าช่วงสุดท้ายของมันนี่โกราวซึ่งวันนี้เรียกว่าขุดมาคุยเลย รู้และเข้าใจหนี้สาธารณะ ผมย้ำกับท่านนะครับว่า ความน่ากลัวของไอ้หนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ GDP เนี่ย แต่ละประเทศมีนิยามหนี้สาธารณะไม่เหมือนกันนะครับ ท่านต้องไปดูว่านิยามมันตรงกันหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรถึงมันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็เป็นวิธีการจะดูอย่างหนึ่ง นั้นถ้าเกิดผมให้ท่านดูตัวเลขเนี่ยท่านอาจจะบอกโอ้โหประเทศไทยสบายมากท่านลองดูสิครับว่า ประเทศที่มีหนี้สาธารณะต่อ GDP ในโลกนี้ที่มันสูงสูง ท่านดูสิครับ ญี่ปุ่นครับ 200% นะ เกาหลีโทษกรีซที่มีปัญหาเนี่ย 175% อิตาลีไม่มีปัญหาก็ 132% โปรตุเกส 130 สิงคโปร์ก็เกือบ100 กว่าเหมือนกัน สหรัฐก็100 กว่าเหมือนกันเบลเยียมก็100 กว่า ผมไม่แน่ใจอันที่หนึ่งคือเขานิยามยังไง แต่ถ้าเกิดนิยามตรงกันอันนี้ก็ต้องถือว่าเยอะมาก ผมเข้าใจว่ากรณีของญี่ปุ่นที่มันสูงเนี่ยเพราะเขาเอาหนี้ของแบงก์ชาติญี่ปุ่นมารวมด้วย ของเราถ้าเอาหนี้แบงก์ชาติญี่ปุ่นของประเทศไทยมารวมด้วยนะกับหนี้สาธารณะนะ ก็เกิน60ไปนานแล้ว80กว่าแล้วตอนนี้ แต่ถ้าเกิดท่านดูเฉพาะเอเชียดูเฉพาะเอเชียว่าในทวีปเอเชียเนี่ยใครมากใครน้อยผมจะทำภาพให้มันเล็กลง ในทวีปเอเชียเนี่ยท่านดูนะดูกระจัดกระจายกันไปเนี่ยว่ามีประเทศไหนมีญี่ปุ่นมีเกาหลีบานอนปูฐานเนี่ยเขาคัดมาเป็นหนังตัวอย่างให้ท่านดูมีตั้งแต่มากมาหาน้อย เราลงไปดูต่อได้นะดูไปถึงระดับของอาเซียนเลย นะว่ามันเท่าไหร่ นะ ใครสูงสุดแล้วก็สิงคโปร์สูงสุดลาวไม่เลวนะ <laughs> คราวนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นตัวเลขสิ้นปี57ของเราอยู่ที่ 46.46% ถ้าว่ากันตาม ranking นะท่านดูว่ากันตาม ranking เนี่ยเราก็อยู่ตรงกลางๆแต่บรูไนนี่มีแค่2% คือ เงินเขาเหลือเยอะไม่แทบไม่มีหนี้เลยอ่ะเป็นประเทศที่ไม่มีหนี้พูดง่ายๆหนี้สาธารณะแทบไม่มีเลยนะ แต่ของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางๆเหนือฟิลิปปินส์เหนือพม่าแต่ว่าต่ำกว่าลาวต่ำกว่ามาเลเซียต่ำกว่าเวียดนาม แต่ถ้าเกิดว่าท่านดูโปรไฟล์ของหนี้สาธารณะไทยล่าสุดมิถุนายนเนี่ย คิดเป็น42.36% ของ GDP ยอดคงค้าง 5,684,490 ล้าน 7,600 บาทผมเอาให้ละเอียดยิบขนาดนี้เลยนะแล้วก็แยกเป็นกลุ่มๆเนี่ย4 ล้านกว่า1 ล้านกว่านี่ก็แยกเป็นโปรไฟล์ไป คำถามก็คือว่า ด้วยระดับหนี้สาธารณะต่อ GDP 42.36% ด้วยยอดคงค้างประมาณ 5,680,000 ล้านบาทเนี่ย เรามีความสามารถในการชำระหนี้นี้ไหมคำตอบคือ มีครับ ไม่ได้เป็นปัญหา แล้วถ้ามันมีปัญหามันยังมีวิธีปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่ออะไรด้วยแต่ท่านต้องเข้าใจว่าหนี้สาธารณะเราจะไม่หยุดแค่นี้ เหตุผลก็คือว่ามันยังมีหนี้ที่เกิดขึ้นซึ่งยังไม่ได้แปลงสู่เป็นหนี้สาธารณะอย่างเรื่องจำนำข้าวประมาณ 500,000 700,000 ล้านเนี่ยอันนี้ต้องมาอยู่ในหนี้สาธารณะในอนาคตอันไม่ไกลในอนาคตอันไม่ไกลจากนี้ไป แล้วที่รัฐจะลงทุนต่อไปในอนาคตสร้างสาธารณูปโภคอะไรต่ออะไรเติมเยอะเนี่ย พวกเนี้ย ถ้ามันไม่พองบประมาณไม่พอก็ต้องรัฐวิสาหกิจไม่มีเงินพอก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทำให้หนี้พอกพูนขึ้นทั้งเป็นการกู้โดยรัฐวิสาหกิจหรือเป็นการขาดดุลในงบประมาณให้หน่วยงานของรัฐอันนี้ก็สุดแท้แต่มันจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นไป ระดับความน่ากลัวของมันไม่มีผลหรอกถ้าเกิดว่าเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมันก่อดอกออกผลทำให้ GDP ขยายตัวเพราะว่าเราทราบ percentage ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์มันคือเอาหนี้สาธารณะหนี้คงค้างหารด้วย GDP ถ้าหนี้คงค้างเพิ่มขึ้น GDP เพิ่มขึ้นอัตราเป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดข้างล่างมันหดข้างบนมันอยู่กับที่อัตรามันยังเพิ่มขึ้นโดยซ้ำไปอย่างกรีกเนี่ยจริงๆหนี้สาธารณะคงค้างไม่เยอะแต่ GDP มันหดตัวไป 25% อย่างเงี้ยฐานที่เป็นตัวหารมันหดตัวสัดส่วนก็เพิ่มขึ้น คิดว่าวันนี้ท่านคงจะพอมองเห็นภาพแล้ว นะว่า โปรไฟล์ข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่น่ากลัวแต่ก็อย่าวางใจ ส่วนตลาดหุ้นวันนี้อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนเนี่ยมันสลายไปหมดแล้ว นะผมไม่พูดอะใครเกี่ยวข้องจะต้องทำอะไรอะ ไม่รู้ลงเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าลง 8.9 จุดเอาอย่าไปคิดว่าไม่สำคัญนะขณะนี้ผู้ลงทุนเนี่ยไม่แทบจะไม่อยากซื้อขายหุ้นแล้ว แล้วมันจะลามไปถึงกองทุนด้วยพวก LTF IMF ต่อไปถ้าเกิดคนดูตลาดหุ้นแบบนี้เอ้ยไม่เอาเว้ยกลัวเสี่ยงกลัวขาดทุน ตอนนี้ผู้กล้าตายเหลืออยู่กลุ่มเดียวแล้ว นักลงทุนบุคคลธรรมดา สัญชาติไทยเนี่ยซื้อสุทธิวันนี้คนอื่นขายให้หมดละ หุ้นที่ซื้อขายมาก5อันดับแรกเนี่ยส่วนหนึ่งมีหุ้นใหม่เข้ามาซื้อขายด้วย เนี่ยคอมเซเว่นเนี่ยเข้ามานะเหนือราคาจองประมาณ 25% คงมีคนขาดทุนนะเพราะว่าวันนี้เล่นเก็งกำไรกันไปเยอะที่เหลือก็เป็นหุ้นตัวเล็กตัวน้อยที่เก็งกำไรมี2ตัวข้างล่างที่เป็นหุ้นใหญ่จัสมินนี่ก็ตัวเล็ก AJD นี่ก็ตัวเล็กนะมีข่าวมีเขื่ออะไรก็ว่ากันไป อ่ะ วันนี้มันนี่โกราวมีทั้งเบาสลับหนัก นะเอาพอท้วมๆหนักมากเกินไปปวดกะโหลกแต่ถ้าไม่มีเนื้อหาสาระก็เสียเวลาดูโทรทัศน์เหมือนกัน ก็ขอบพระคุณที่คุณผู้ชมติดตามนะครับวันนี้มันนี่โกราวพร้อมด้วยทีมงานนาว 26 ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้พรุ่งนี้กลับมาพบกันสวัสดีครับ